เทปนี้พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเรานี้เราจะมาสาธิตการทำหมูกรอบทอดยังไงให้กรอบอร่อยหนังฟูแล้วก็หอมครับ ทุกคนเอาสมุดปากกามาจดนะ ผมพูดทีเดียว คุณไม่ห้ามผมหน่อย
ผมเห็นคุณเพลินอยู่
อ๋อโอเคครับ วันนี้มีแบรนด์ใหม่นะครับ Service Works ครับ เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับ แบรนด์นี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2020 นะครับ ที่เกิดจากการที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเคยทำงานอยู่ในห้องอาหารนะครับก็คือเป็นพนักงานครัวนั่นแหละ หลังเลิกงานเนี่ยใส่ยูนิฟอร์มอะนะ แล้วมันไม่เท่ บางคนก็ต้องหอบเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้เรียกว่าชุดเดียวจบตั้งแต่ทำงานยันแฮงเอาท์
มันก็เป็นกางเกงที่เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันในตัวครบนะครับ
ใช้งานได้จริง
ใช่ ก็เป็นกางเกงที่มาพร้อมขอบเอวยางยืดนะครับ เหมือนก็เป็นสไตล์ easy pants ใส่ง่ายๆ แล้วก็มีกระเป๋า ครบครันช่องใหญ่ อันนี้ของยี่ห้อนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าทรงแบบกางเกง beggar pants เลยนะ ใส่ได้ลึก ข้างหลังก็จะไม่มีฝานะครับ เพราะว่าจะได้ล้วงใช้งานได้สะดวกครับผม
มันมีข้อดีหนึ่งกระเป๋าแบบ patchwork มันจะจุของได้มากกว่ากระเป๋าเจาะ
ใช่ นอกจากขอบเอวยางยืดแล้วเนี่ย ก็ยัง
มีเชือก
ผูกครับผูก
มัดให้กระชับ
ใช่ ผูกแน่น ๆ เลยครับ จะได้มัดใจเธออยู่นะครับ
ตรงเป้ามันจะมีแค่รอยต่อปกติอ่ะมันจะเป็นรอยตรงนี้เลยแล้วมันจะมีการขาดเกิดขึ้นได้ สิ่งทออินทรีย์สากลนะครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ พอเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย มันก็เป็นมิตรกับผู้สวมใส่ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันปราศจากสารเคมีครับ
กางเกงทรงนี้ก็จะมีเรียก3เนื้อผ้าจะมี canvas มี corduroy
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบเป็นลายปริ้นนะครับโรสแมรี่
ปริ้น
มาถึงโมเดลของ Part-Timer
อืม
ตัวเนี้ยมันจะต่างกับ chef pants ตรงที่ขอบจะไม่ใช่ยางยืดเป็นหูสำหรับร้อยเข็มขัดอย่างทรงเนี่ยใส่ทำงานแบบเพิ่มความสุภาพจากตัว
ครับ
chef pants
เพราะมันเป็นกระเป๋าเจาะด้วยเนี่ย มันเอาไปแต่งตัวได้เลย
ใช่
ออกงานยังได้เลย เสื้อก็มีเข้ามาครับ เป็นเสื้อทำงานตัวนี้นี่ถอดแบบจาก coverall jacket เลยนะครับ ก็เป็นแบบเหมือนเป็นเสื้อโค้ทนะครับ ตัวยาวใช้เนื้อผ้าลูกฟูกเหมือนกัน ก็มีกระเป๋าอก1ใบ แล้วก็กระเป๋าช่วงล่าง2ใบใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าลูกฟูกนะครับ สีพลัมนะครับจะออกม่วงๆหน่อย ตัวนี้นี่
หายากนะสีนี้
ใช่ ปกติจะเป็นดำน้ำตาลอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้นี่คือแบบ
อันนี้
street แต่งตัวนะ
ใช่ ตัว corduroy มันจะมีลอนเล็กลอนใหญ่แต่แบรนด์เนี่ยใช้ลอนเล็กซึ่งการที่มันมีลอนเล็กมันจะทำให้ผิวสัมผัสมันนุ่มขึ้น
อืม อือฮึ
กว่าลอนใหญ่
แล้วว่าลอนเล็กมันก็จะดูแบบเฟียวอ่ะ
ใช่
ถ้าลอนใหญ่บางทีมันจะดู
ดูแบบ
หนานิดนึง Knitwear นะครับ เป็นพวกเสื้อไหมพรมถักของแบรนด์นี้เขาก็ทำได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยเขาก็ชูเรื่องการใช้ organic cotton นะครับ เพราะถ้าเป็นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยบางทีอาจจะเป็นใช้อะคริลิกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ผสม
แต่อันนี้ก็เป็น organic cotton ล้วนเลยนะครับก็
มันจะย้วยยากกว่าพวกผ้าผสม
ใช่ ก็จะไม่ระคายผิวนะครับ อันนี้ก็ปล่อยลูกเล่นเป็นคอม้วนแบบตั้งใจนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย
detail กระเป๋าสองข้าง
พร้อมปัก ชื่อย่อแบรนด์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีกระดุมติดนะครับ เป็นเสื้อกันหนาวตัวนี้จะหนากว่า แล้วก็ถักทอนะครับ ลวดลายที่คุณเห็นอยู่นี้นี่คือการถักทอลายนะครับ ไม่ใช่การสกรีน เพราะฉะนั้นมันไม่ลอกหายไปแน่นอน
ไม่ต้องกลัวสีซีดจาง
ใช่ ตัวนี้มันดูเป็นแบบดูเป็น Fashion นะ
ใช่
สิ่งที่เราสองคนสวมกันอยู่ ครับ
เป็นผ้ากันเปื้อน
ครับ
ผ้าแคนวาส
มันปรับระดับได้นะครับ ตาไก่เบลเลอร์เลย ปรับระดับได้แล้วก็ข้างหลังก็ผูกให้มันพอดี
เก็บมีดได้ประมาณ20 นิ้วได้
คุณจะไปแทงใครครับเนี่ยมีด20 นิ้วเนี่ย
เอามาหั่นหมูกรอบไงครับคุณ
อ๋อ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านอกจากใส่แต่งตัวหรือว่าคนทำงานในสายอาชีพเชฟแล้วเนี่ย อาชีพอื่นก็ซื้อไปใส่ได้นะครับ
อ่า
หรือว่าพวกจิตรกรก็ได้นะครับ ถ้าคุณสนใจสินค้าจาก Service Works นะครับ สามารถพบกันได้ที่ร้าน pronto สาขา
เอ็มสเฟียสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเมกะบางนาเชียงใหม่เฟสติวัลและก็เซ็นทรัลพระรามเก้า
ตอนหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามเจอกันใหม่ครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ